ดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ผมก็จะพามาชมกล้วยด่างอีกต้นหนึ่งนะครับ เราไปชมกันครับ เริ่มตั้งแต่ใบนี้เลยนะครับ ก็มา ใบที่สองนะครับ ก็ไปใบที่สามนะครับ อาจจะย้อนแสงไปนิดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่คือใบที่สามของเขานะครับ ก็ไป ใบที่สี่นะครับ นะครับใบที่สี่ แล้วก็ อันนี้ออกใหม่มานะครับ ออกใหม่มา ยังแสดงความด่างไม่มากนะครับเพราะว่าเพิ่งจะออกมาต้องรอให้เขาเข้มขึ้นก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่คือใบที่ห้านะครับ ต้นนี้สูงสองเมตรกว่าแล้วนะครับผมต้องขึ้นบนเก้าอี้ถ่ายนะครับ แล้วก็ถ่ายยากมากๆด้วยนะครับ เป็นกล้วยส้มนะครับ ลูกเขา ขนาดเท่ากับกล้วยน้ำว้านะครับแต่ว่า จะมีรสส้ม จะถ่ายยากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้นกล้วยนี่จะสูงมากเลยนะครับ ไม่มีใบไหนที่ไม่ด่างนะครับ อันนี้ใบล่างแล้วก็ ใบล่างสุดตรงนี้นะครับขาดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ขาดไปแล้วนะครับคือทุกใบที่ขึ้นมาด่างหมดนะครับ นี่ลำต้นของเขานะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ความด่าง นี่ตรงก้านใบ พอเริ่ม ขึ้นขอบใบก็จะเป็น รอยด่างเลยนะมองเห็นเลยนะครับ นี่คือถ่ายจากข้างล่างนะครับ ด่างเทียมใบก็จะไม่สดแล้วก็ ไม่แข็งแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องกล้วยด่างนะครับ กำลังศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดรู้จักแล้วก็ เข้าใจเรื่องกล้วยด่างก็ฝากคอมเมนต์แนะนำผมด้วยนะครับ ใบนั้นเพิ่งจะออกมานะครับยอดนี้ออกมาสองวันนะครับ ก็เริ่มแสดงความด่างออกมาแล้วนะครับ คือกล้วยชนิดเดียวกับที่ผม ผมลงในคลิปก่อนนะครับตอนนี้ผมมีกล้วยชนิดนี้อยู่ทั้งหมด สิบกว่าต้นแล้วนะครับมีทั้งต้นแม่ต้นลูกนะครับ แล้วก็ด่างแบบนี้ทุกต้นแล้วก็ด่างทุกใบด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าเขาจะด่างแท้ แค่ไหนนะครับ ถ่ายยากมากนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้ายังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่นะครับใบที่สามนะครับ ย้อนแสงมองยากนะครับ ต้นที่มีลูกก็ด่างนะครับ สำหรับคลิปนี้จะถ่ายสั้นๆนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ